สบายดีจ้าพี่น้องเปิดคลิปมากะยังอยู่เฮือนพอตื้อคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้กะ กินข้าวพี่น้องเอ้ยซื้ออ่าพ่อแม่ลงปลามาเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้องอ่าเด็กน้อยกะ อัน เด็กน้อยกะ หนังสลอนสแลนหากินอยู่พี่น้องกะมี ต้มปลาต้มไก่วะต้มไก่พี่น้องแล้วกะทอดปลาอันนี้กะลาบปลาก้อยปลา
ต้มไก่ ทอดปลาอะไรกัน ก้อยก้อย เออ
ก้อยปลาด้วยจ้าพี่น้องมานี่กับมากินน้ำกันเด้อจ้า
สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวพี่น้อง
ข้าวพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้ออยู่หลังกล้องอันนี้คือพาเด็กๆพาผู้ใหญ่อยู่เทิงเด้อพี่น้องเด้อ น้องปิ่นน้องนัท น้องนัทน้องปิ่นน้องพรน้องทองน้องไม้น้องมิวน้องแพงกี้ <laughs> เด็กๆพี่น้องไอ้กินข้าวกันกินลูกกิน เออเอาข้าวให้คนละปั้นละปั้นเด้อ เด้อไอ้นัทยิ้มแน่นางปิ่น <laughs> ลูกสาวหมวยพี่น้อง โอ้ขอโทษขอ
นั่งกันเยอะคือข่อย
นั่งดีๆกินดีๆน้องพร
ทอดปลาพี่น้อง
เมื่อเอาขากล่องมาพี่น้องเอ้ยเบิ่งกว่า
กินน้ำกันเด้อพี่น้องลืมเอาขากล้องมาเอาเกิบกล้องแม่นอยู่
กล้องกับตกอยู่ตลอด
มันผักเนาะ อืมตัวเก่งเก่ง เขาเบิ้ลเลยบอกเด้อ
ไปผูกแขนสองอัน ถ้าผูกอันหนึ่งมันผูกสองอัน
คือหูมันจะหวัดนะพูดนะ
อืมสองวัดเลยบ่
คือหูอยู่วัดอ่ะ
โดนแล้ว
จะเฮิงแหละ
ก็ปุ๊บเลยว่าผูกอันหนึ่ง
มันมาแกะออกเป็นมงคล
บ่วงเอาออกได้ทุกอย่างบ่
ไอ้กี้เอาบ่วงออกค่ะ ทางนาบนกาสร้างสรรค์พี่น้องเลย โอ้ย เนี่ยแล้วพี่น้อง ขากล้องล้มพี่น้อง
ล่ม ลืมเขาเอา
แซ่บบอเด็กๆ <laughs> เบื้องหลังพี่น้องเบื้องหลัง เด็กๆสบายดีแน่ลูก
เอาสบายดี
สบายดีพี่น้อง
น้องทองน้องพร แซ่บบ่
หัวหน้าแก่ง
แซ่บกินนี่ล่ะกินให้มันอิ่มเด้อ
มันหนักแกล้ง
ต้มไก่
น้องนัดกับน้องปิ่นหัวหน้าแก๊งกัน <laughs> เพิ่นผู้ใหญ่ก็หมู่เด้
แซ่บบ่ลองท้อง ไปไปที่ไปหน่อย
ไปจากไหนบ่มีผูกบ่มีขากล้องของขานี่มันล่ม บอกอย่าเอาขานี่มาเจ้ายังเอาขานี่มา
ไปหน่อย
ลงโทษพี่น้องเอ้ย
เป็นเป็นมือกล่องให้ให้ลูกให้หลานด้วย แล้วก็น้องนัด
เข้าเข้านัดส่งให้น้องเลยรถด่วนด่วน วันใหม่เราหมดเลยนะกินกิน แซ่บบ่เด็กๆ ก้อยปูก้อยปลาพี่น้อง
ล้างแม่น้อยก่อนเด้อแม่น้อยจับกล้อง
<laughs> อิ่มแล้วมิว อันเยียบเย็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 บเข้าไปละเออนั่นแหละเออเห็น มันล่มบ่บางใดเนี่ยนะลูกลมพัดพี่น้องลมขอโทษขออภัยหลายๆเด้อผิดพลาดประการใดกะ กินข้าวใต้ห่มหมักม่วงพี่น้อง ห่มหมักม่วงเพิ่นพี่น้อง ธรรมชาติค่ะขนาดพี่น้องจ๋า แซ่บบ่พร เออน้องพรยิ้มเปิดยิ้มเปิดท้องแซ่บบ่อีหล่ะ
อ่าเป็นกินดับเบิลเขา
กินโลดกินกิน ทอดปูทอดปลานั่น
ครับครับ
เอากระหับเอาน้องพรน้องทองเอามาเล่นนำเด้อพี่น้องเด้อมาก็ให้เขา ม่วนแล้วก็มีหมู่เล่นแล้วก็เขาอบอุ่นพี่น้องเอ้ย แม่น้องก็อยากให้เขาแบบว่ามีแบบแบบแบบว่าชีวิตคือแบบเด็กๆอัน เด็กน้อยแบบมีพ่อมีแม่นะพี่น้อง นั่นห้องพรก็ม่วนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งม่วนยิ้มอยู่ ห้องทองให้ได้สุดงามได้พี่ ได้สุดงามหมดสองไอ้น้องพี่น้อง แม่น้อยซื้อให้แม่น้อยตุน
อืมมาแม่กันได้ไข่
น้องนัท แซ่บบ่ ไอ้แพงกี้ เอ้ยแก้วม่อง มันไหม แซ่บ น้องปิ่นเสื้อขาวได้ซะ เออยิ้มแซ่บบ่ได้ หลานได้พี่น้องเด้อนะกะ น้องทองน้องพรแก อืม ม่วนกัน
อยากหุ่นดีคุณน้องปิ่นเลยพี่น้องเลย
เออน้องปิ่นหุ่นแน่
อยากหุ่นดีว่ะ
หุ่นดีได้เพิ่นจ่อยๆได้พี่น้องเอ้ยน้องปิ่นน่ะ
หุ่นดีดอกแข็งแล้ว
น้องนัทก็จะกินหลายน้องนัทก็จะฮะ
สิปิ้วแล้ว
นั่งนั่งนั่ง เอาวันใหม่ไม่ใช่ลูกอิ่มแล้วเออนั่งเด้อท้องพรเด้อลูกเด้อ กินหลายๆเด้อลูกเด้อกินโลดนั่นเออขอดกินโลดลูก ของกินก็มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
ปลาสุดๆเลย
แม่น แซ่บ กินหลายๆเด้อพากันกินหลายๆโลด กล้องน้องนัทก็จักเป็นอีสังในกล้องน้องนัทนี่กะ
แล้วหอยทำใหม่พี่น้องเลย
เอาเข้าให้แน่นั่นนั่นนั่นนะให้น้องพรอีกแน่เข้านะพรเอาเข้าอีกบ่บักละ หาเดี๋ยวเอาเข้าให้น้องลูกน้องกินกินข้าว เด้อก้อยปลานะแซ่บๆนะก้อยปลานะ มาซิมมึงแม่โอ้บ่เคย
ไม่เคยกินกับอ่ะ
อืม กินข้าวอยู่ห่มคนนะโอ้บงม่วงพี่น้อง มันหลดธรรมชาติคักแท้ๆเอื้อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยแม่น้อยมักแท้ๆลมเย็นเย็น เด็กๆพากันม่วนพี่น้องเดิน เดินเฮือนเดินซานอันนี้ก็รถสมวยกับรถบ่าวอุ้มสาวนางเด้อพี่น้องเด้อ พากันมา เล่นมาเยี่ยมมายามมาค้ำมาคูนเฮือนพ่อเสี่ยวพี่น้อง เด็กๆกินต่อ ตั้งขากล้องตะเกียนกล้องล่มเด็กๆพากันโหเจ๋งเลยพี่น้องเลย กินหลายๆเด้อน้องทองน้องพร ทุกคนเลยกินหลายๆลูก
ตอนที่ฝาก
น้องพรใครสุดใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มืดมือเราไม่ได้นุ่งแต่สุดเก่ามันไม่น้อยเลยซื้อให้สุดใหม่เลยสามมื้ออันสุดนะพี่น้องแต่อีตน ซื้อให้คนละสุดอัน ผู้ช่วยน้องทองหันได้สุดนอนพร้อมซื้อให้ใหม่ อาบเมื่อใครอาบน้ำอาบในนุ่งสุดนอนละเฮียนนั่งแสนนั่งซื้อพี่น้อง ทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ เออนั่นแหละมันแซ่บนะอันนี้พรแซ่บบ่พร กินหลายๆบักละ น้องนัดเอาข้าวให้เด้อนัดเด้อข้าวให้น้องเด้อลูก
เบิร์ดเลยบอกเออนัดอันนั้นเอาหายดอก
แม่นที่ค่ะ ไผกินข้าวเมื่อละบนนั้น บอกไอ้นัดเด้อลูกๆเด้อ
หมูดำกว่าเพิ่นเนาะ
ฮะ
แม่น้อยเนาะตะกี้น้องแนทดำกว่าน้องปิ่นเนาะ
แม่น
เพิ่นดำลงหรือ
น้องปิ่นแขนยาวๆน้องปิ่นป้าโต ซ้ำแขนอีนางพระโขนงเนาะน้องปิ่น
จ่อย
<laughs> มันจ่อยมันว่า
แขนยาว
แฮงกี้เด้แฮงกี้กับแขนยาวแขวว่องนำ มันบอยแฮงกี้
บัดนี้คือยาว มือก็ว่ายาว
เป็ดเป็ด
น้องพ่อน้องทองกับเบิ่งก็คือว่า มันใครแน่นะพี่น้องนะคือลูกบ้านลูกเมืองเพิ่นแน่บัดนี้ มีความเสาะใสขึ้นในกระต้นกระโตแน่นุ่งชุดใหม่เครื่องใหม่ แม่น้อยก็ย่ำเพิ่นนะพี่น้องไว้ให้เพิ่นซักเครื่องนะคือน้องพรนะ ซื้อให้ชุดใหม่ๆกับมันเป็นแหล่เบิดนะแม่น้อยเลยย่ำให้เพิ่นซักใหม่ๆถูซักทำความสะอาด อันนี้คือน้องทองนี่เราอยู่นำนำ น้ำแม่น้อยเลยเอาลงที่เครื่องซักผ้ามันเลยสะอาดและหอมพร้อมพี่น้อง
ฝากกดไลค์
อ่าน้องนัดลาเอง
ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพวันแม่น้อมเนี่ยด้วยจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
น้องปิ่น ฝากซ่องลูกนะแม่ลูก
เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า
ฝากซ่องอีหลานะแม่ลูก
ฝากช่องน้องนัททีเคสเนี่ยเด้อพี่น้องน้องนิวทีเคสพวัน
ไอ้นิว
จ้า
น้องปิ่นบ่อยากสร้างช่องบ่ อ่าแฮงกี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องทองน้องพรลูกโอ้หิวข้าวแห้งบ๊ายบายเด็กๆเขามีความสุขกันพี่น้องไงบ๊ายบายเด้อจ้าพี่น้องเด้อ